ช่วงที่ไวรัสกำลังระบาดนะครับเราต้องป้องกันตัวเองให้ด anja, facets, well, dove, yeah, freely, ีนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือทําตัวเองให้แข็งแรงนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทานต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในช่วงนี้นะครับเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าเครียดเกินไปนะครับแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้ร่างกายได้รับวิตามินแร่ธาตุต่างๆรวมถึงสารต้านอนุมูลสละดด้วยร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับสารต้านอนุมูลสละตัวที่สําคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ เอนไซม์ SOD นะครับซึ่งอยู่ภายในเซลล์ของเราเลยนะครับก็เรียกว่าเป็น Master of a n t i o นตี้ออกซิแนทครับช่วยให้ร่างกายของเราต่อสู้กับสารพิษมลภาวะต่างๆได้ทําให้เราแข็งแรงนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับรรนักวิทยาศาสตร์พบว่าเลยอายุ24-25ไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอายุของเรามากขึ้นเอนไซม์ SOD จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับไม่แปลกเลยว่าเมื่อเราอายุเยอะ ร่างกายเราอ่อนแอลงสร้างภูมิต้านทานได้ลดลงนะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะเจ็บป่วยได้มากขึ้นนักไปก่อนนั้นเลยก็คือว่าถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะออกกําลังกายหนักจนเกินไปใช้ร่างกายเยอะนะครับมีความเครียดสะสมสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะครับมีภาวะอ้วนพวกนี้จะทําให้เอสแอมเอสโอดียิ่งลดลงไปอีก<ๆ>นะครับก็แน่นอนคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ค่อนข้างป่วยง่ายนะครับเสี่ยงที่จะติดเชื้อต่างๆได้ง่ายอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำไงถึงจะให้เอสแมเอสโอดีในร่างกายสูงขึ้น คงอยู่ได้นานๆนะครับมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยครับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว,ว่าสามารถสกัดเอ็นไซม์เอสโอดีออกมาจากผลเมลอนได้นะครับแล้วเขาเ็อเอาไปผสมรวมกันกับพวกสารอาหารวิตามินและธาตุต่างๆแล้วให้อาสาสมัครทดลองรับประทานดูนะครับทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่อง3เดือนเลยนะพบว,ว่าจากเดิมที่เอ็นไซม์เอสโอดีลดลงไปลดลงไปเนี่ยภายใน3เดือนสามารถเพิ่มปริมาณของเอ็นไซม์เอสโอดีเพิ่มขึ้นมาเท่ากับที่หายไปในระยะเวลาช่วง10ปีเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งงานวิจัยครับให้อาสาสมัครทดลองดื่มเครื่องดื่มที่สกัดจากผล,ลไม้กลุ่มเบอร์รี่นะครับมีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระหรือออรเรกสูงนะครับจากเดิมที่ค่าเอ็นไซม์เอสโซดีในเลือดค่อนข้างต่ำเลยนะรับประทานต่อเนื่องเป็นเดือนสามารถทําให้เอนไซม์เอสโดีสูงขึ้นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยรับประทานต่อเนื่อง3เดือนนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเอนไซม์เอสโดีสูงขึ้นถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายต่อต้านกับสารพิษอนุมูลอิสระต่างๆได้้ดีขึนนะครับ อีกหนึ่งงานวิจัยครับเป็นการทดลองในระดับเซลล์นะครับก็ค้นพบว่าสารสกัดจากโรซาโรสเบอร์กี้นะคบสามารถจะกระตุ้นนะครับในระดับเซลล์เลยนะฮะให้ยีนสั่งการนะครับสร้างเอนไซม์ SOD เพิ่มมากขึ้น200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวทั้ง3งานวิจัยนะครับก็อาจจะเป็นความหวังนะครับในการที่จะเพิ่มเอนไซม์เอสโอดีในร่างกายทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงไปได้นานๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ อาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าเครียดจนเกินไปแล้วเราจะผ่านช่วงนี้ไปได้วยกันครับ